ยาหม่องหญ้าเอ็นยืดจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยอันนี้เสร็จแล้ว อันนี้เย็นแล้วนะจ๊ะ เย็นแล้วก็จะเป็นสีนี้ สีสวยมากเลย สีสวยมาก อันนี้บ่ทันได้แล้วจ้ะบ่ทันได้อันนี้ต้องรอให้เย็นก่อน อันนี้ยังไม่เย็น น้ำก็จะเป็นสีติ่งดิ่งแบบนี้อยู่นะ อันนี้ยังทันเย็น อันนี้เย็นแล้ว อืม แบบที่เฮ็ดให้ลุงใส่แล้วจ้า เฮ็ดเองใส่เองพี่น้องหญ้าเอ็นยืด ก็ต้องหาหัวเชื้อเอ่อยาหม่องมานำพี่น้อง มีหัวเชื้อยาหม่อง มีวาสลีน แล้วก็มีน้ำมันที่เราผลิตจากเอ่อหญ้าเอ็นยืดนะจ๊ะ แค่นั้นละสามอย่าง ผสมกันลงไปเลยจ้ะ สัดส่วนกะ เอกะเอา เอบ่ได้เฮ็ดเป็นเอ่อ เอ่อสัดส่วนโดยตรงเนาะ เอกะเอาเลย เพราะว่าเฮ็ดมาชินแล้วนะว่า เอใส่วาสลีนประมาณวาสลีนก็ใส่ตัวนี้พี่น้อง วาสลีนตัวนี้เลย วาสลีนตัวนี้ เนี่ย เหลือหน่อยนึงเลยใส่ขวดวาสลีนนำสิเอาไปให้น้องเขาเจ้า ใส่นำกัน แบ่งกันใส่ ส่วนขายก็ขายพี่น้อง ส่วนแบ่งก็แบ่งจ้ะ แบ่งกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าเอแหน่เด้อ สวัสดีจ้า